รหัสดาว78รายงานตัวครับ นี่เป็นคำพยากรณ์ของดวงปี 2565 ในช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ครับดีแบบไม่ทันตั้งตัวดีรัวรัวดีรัวรัวจริง ๆ นะครับ เพราะว่า บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรกันเพลินๆเราก็ไม่ทันระวังตัวนะครับ แต่คราวนี้ไม่ทันระวังตัวแต่มีแต่เรื่องดีๆครับ ครับก็จะมีการใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายด้วยนะครับ ก็ท่านจะได้มีโอกาสเสี่ยงทายไพ่ในตอนท้ายด้วยยังไงก็ติดตามกันจนถึงท้ายคลิปนะครับ ครับสำหรับท่านที่ต้องการตรวจสอบดวงชะตานะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line @star78 @star78 นะครับ ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ก็พอถึงช่วงเดือนเมษายนเนี่ยนะครับ ก็จะมีดาวย้ายกันหลายดวงเลยทีเดียวนะครับนะจังหวะที่ดาวย้ายเนี่ยนะฮะก็ล้วนแล้วแต่ย้ายไปแล้วเนี่ยลดความกดดันและสร้างความดีแบบรัวๆเลยให้กับตัวท่านนะครับ เอาที่สำคัญก่อนดีกว่านะครับเอาที่สำคัญก่อนดีกว่า ดาวที่จะย้ายและส่งผลชัดเจนมากที่สุดดวงหนึ่งก็คือ ดาวพฤหัสครับประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ ดาวพฤหัสนะครับจะยกย้ายนะครับ ออกจากภพมรณะนะครับนะไปยังภพสุภะของท่านแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะครับโอ้โหมีความเป็นพินทุบาทมายาวนานทีเดียวนะครับ ก็ทั้งเดินหน้าถอยหลังกันอยู่นะครับ พักใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็หมดเวลาของการอยู่ นะครับของดาวพฤหัสในภพมรณะของท่านแล้วนะครับก้าวเข้าสู่ภพสุภะนะครับ ต่อไปก็ต้องเป็นกัมมะและลาภะตามลำดับ ดังนั้นเนี่ยมองยาวกันไปได้ราวๆ3 ปีเป็นอย่างน้อยเลยทีเดียวนะครับ สุภะกัมมะลาภะเกษตราธิบดีต่อด้วยราชาโชคนะครับ โอ้โห มันเรียกได้ว่าเรื่องการเรื่องงานนะครับ ไปกันได้อย่างเรียกว่า โอ้ย ฉลุยครับฉลุยครับดีกันแบบชนิดที่ว่าสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีดาวที่จะทยอยย้ายออกมาอีกนะครับ ก็ดาวจะย้ายออกจากภพปัตตนิของท่านนะครับ ก็คือดาวศุกร์และก็ดาวอังคารโอ้ศุกร์ มาอยู่กับเสาร์อังคารมาอยู่กับเสาร์เนี่ยนะครับ โอ้ยเล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับ เล่นเอาเหนื่อยเลยนะครับอ๋อลืมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ดาวพฤหัสย้าย 8 เมษายนนะครับส่วนดาวศุกร์ย้ายวันที่ 1 เมษายนดาวอังคารย้ายวันที่ 7 เมษายนครับ ดังนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงต้น เดือนไปกันหมดเลยนะครับ ขยับกันออกไปในชนิดที่เรียกได้ว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบ ไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว แล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าพอถึงช่วงเดือนท้ายๆนะครับ เดือนมิถุนายนเนี่ยก็ดาวก็จะขยับออกไปจาก ภพมรณะกันจนหมดนะครับ ตอนนี้ดาวก็จะไปอยู่ที่ภพสุภะกัมมะลาภะกันโดยตลอดเลย โดยที่มีดาวพฤหัสเนี่ยปักหลักอยู่ที่ภพสุภะนะครับ ดาวเสาร์ก็จะเป็นเกษตราธิบดีอยู่ที่ภพปัตตนิเรื่องเกี่ยวกับความรักก็จะไม่ถูก เบียดเบียนด้วยดาวอื่นๆอีกนะครับ ดังนั้นเรียกว่าความรักมาเต็มๆเรื่องอะไรต่างๆ ที่เป็นเรื่องที่ดีๆเนี่ยก็จะทยอยเกิดได้เต็มๆจริงๆ ดังนั้นสำหรับชาวลัคนา ราศีกรกฎแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าช่วงท้ายปีต่อต้นปีเนี่ยอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่พอเลยช่วงต้นปีมาสักหน่อยเข้าช่วงกลางปีเนี่ยเรียกได้ว่าเรื่องดีๆมากันเต็มเลยครับผม ครับก็จะถึงเวลาที่ใช้ไพ่ทาโร่ในการออกคำทำนายนะครับไพ่แถวบนก็จะแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ที่ผ่านมาไพ่แถวล่างก็จะแสดงให้เห็นถึงสถานการณ์และเหตุการณ์ที่จะมีแนวโน้มเป็นไปนะครับ เรียกได้ว่าท่านเองก็มีความพึงพอใจที่จะ บุกเบิกนะครับและทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในห้วงเวลาที่ผ่านมาเรียกได้ว่ากล้าคิดกล้าทำนะฮะไปเลยทีเดียวแน่นอนครับก็มีผิดบ้างพลาดบ้างนะแต่ไม่ว่าจะผิดพลาดอย่างไรเนี่ยก็ยังมีส่วนที่เป็นผลสำเร็จเนี่ยคงเหลืออยู่แล้วความสำเร็จหรือ ผลสำเร็จโดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมมองว่าถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นมากมายนะครับเรียกได้ว่ายิ่งทำยิ่งศึกษายิ่งเห็นหนทางยิ่งมองเห็นทางเลือกยิ่งมองเห็นโอกาสนะครับที่คนอื่นมองไม่เห็นนะครับแล้วก็จะทำให้ท่านเนี่ยเรียกได้ว่า มีความ ได้เปรียบในหลายๆเรื่องแน่นอนนะครับบางช่วงอาจจะดูชะลอไปสักนิดแต่ก็ไม่ใช่เป็นการชะลอในลักษณะที่เรียกได้ว่าทำให้ตัวท่านเนี่ยด้อยลงไปคือการชะลอลงไปในลักษณะนั้นก็เพื่อที่จะทำให้เกิดการไตร่ตรองนะฮะเพื่อทำให้เกิดการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะขยับไปข้างหน้าให้ได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับเพราะเมื่อเราดูไพ่แนวโน้มสถานการณ์ที่ผ่านมาเราจะเห็นไพ่ราชินีไม้เท้านะครับเธอมีพลังนะครับไปทำเราคือแนวโน้มเนี่ยไปในทิศทางที่สำเร็จและยิ่งไพ่ที่ตามมาเนี่ยเป็นไพ่เหรียญแทบทั้งสิ้นทั้ง8เหรียญทั้ง9เหรียญนะครับก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบทำในสิ่งที่ตัวเองมีความเขาเรียกว่าเพลิดเพลินในการที่จะทำมันนะครับ ถึงจะมีปัญหาบ้างมีอะไรที่เป็นข้อติดขัดบ้างก็ยังสามารถทำให้ลุล่วงทำให้เดินหน้าต่อไปได้นะครับซึ่งการที่จะลุล่วงและเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยเรียกได้ว่า ท่านเองก็จะได้รับผลสำเร็จเป็นตัวเงินเลยทีเดียวนะครับเป็นตัวเงินเลยทีเดียว9เหรียญนี่เรียกได้ว่าสบายสบายนะครับก็จะเห็นได้ว่าไพ่เนี่ยมันขึ้นทั้ง9ถ้วย9เหรียญเลยนะฮะมีทั้งความพึงพอใจนะครับแล้วก็ได้ทั้งถ้วยได้ทั้งเหรียญนะฮะก็ไม่ใช่ว่านั่นเลยจะสังเกตไม่มีไพ่ดาบเลยนะฮะไม่มีไพ่ดาบเลยดังนั้นเนี่ยเรื่องต่างๆเนี่ยผมมองแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีมากๆนะในทิศทางที่ดีมากๆจริงๆแล้วก็จะเห็นมีไพ่3ไม้เท้าขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ย อะไรที่ตัวท่านตั้งใจ อะไรที่ตัวท่านรอคอยอยู่เนี่ยนะฮะกำหนดเวลาไว้ในใจนะครับ มีแนวโน้มที่จะมาตามนัดครับผมมาตามนัดจริงๆนะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่ามาเมื่อไหร่ไม่รู้ถ้าได้สามไม้เท้าเนี่ยอะไรที่ท่านเล็งอะไรที่ท่านคาดนะครับ มาตามนัดแน่นอนนะครับไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนนะครับดังนั้นเนี่ยขอให้เดินหน้าไปเถอะครับนะฮะในเรื่องราวต่างๆที่ท่านทำอยู่เพราะ ไพ่สองถ้วย ตอนสรุปตอนท้ายความสำเร็จนะฮะรออยู่จริงๆนะครับดังนั้นเนี่ยโอ้เห็นไพ่ก็มีแต่ไพ่ดีๆนะครับผมบอกได้เลยนะดูแล้วมีแต่ไพ่ดีๆจริงๆไพ่ดาบไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับอาจจะมีไพ่ถ้วย5ถ้วยบ้างนะที่อาจจะดูว่ามันแต่ก็เป็นธรรมดาครับเวลาเราทำอะไรหลายๆอย่างนะก็จะมีที่เรียกได้ว่าดีบ้างนะฮะเสียบ้างปนๆกันไปแต่โดยรวมแล้ว ประสบความสำเร็จครับแล้วก็ขอให้มุ่งหน้าเดินหน้าต่อไป ครับก็จะถึงเวลาที่ท่านจะได้มีโอกาสเสี่ยงทายเลือกไพ่กันก็มีไพ่3กองนะครับ ท่านเลือก1กองนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนเปิดและเฉลยให้ท่านทราบถึง คำตอบซึ่งคำตอบก็จะได้ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจต่อไปนะครับเอาเรามาตั้งจิตอธิษฐานเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางซ้ายมือท่านได้ไพ่10เหรียญนะครับได้ไพ่10เหรียญก็ไพ่10เหรียญก็ชัดเจนนะครับเรียกได้ว่าทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างได้ตามที่ท่านต้องการทุกอย่างได้ตามที่ท่านปรารถนา10เหรียญนี่เป็นแม็กซิมัมเป็นสูงสุดของไพ่เหรียญแล้วดังนั้นเนี่ยไม่มีสูงกว่านี้แล้วครับดังนั้นปรารถนาอะไรเรียกได้ว่าเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วได้แน่ๆนะครับไพ่10เหรียญนี้ขึ้นมาทีนี้เนี่ยสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองทางขวามือและก็ตรงกลางเนี่ยไพ่ออกมาเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะไพ่ในลักษณะอันนี้เนี่ยที่ผมดูมาเนี่ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่าคือถ้ามีไพ่ราชินีเหรียญร่วมกับไพ่10เหรียญเนี่ย อยากจะบอกได้เลยนะครับว่าคนที่เลือกนะฮะก็ล้วนแล้วแต่ไม่ว่าคุณจะเลือกไพ่กองไหนก็ตามเนี่ยมันกลับได้ผลรวมและภาพรวมที่ดี ดีมากๆนะครับดีมากๆเรียกได้ว่าทั้งความสำเร็จนะฮะและทั้ง เงินทองเนี่ยเรียกว่าได้คือได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องจริงๆนะครับก็มีความสุขมีความสำเร็จรอท่าน สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะเลือก ไพ่กองไหนนี่เรียกได้ว่าดีไม่ด้อยไปกว่ากันเลยและยิ่งมองภาพรวมหรือตัวแทนของการที่ตอนตัวแทนของทางเลือกที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับตัวท่านนี่ผมบอกได้เลยว่า มองภาพรวมแล้วมันดีจริงๆครับมันดีดีกันแบบสุดๆไปเลยจริงๆนะครับดังนั้นเนี่ย สำหรับท่านที่ต้องลำบากนะครับมาจากช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเนื่องจากการที่ดาวพฤหัสเนี่ยมันเป็นพินทุบาทเนี่ยนะฮะดังนั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎเกณฑ์บางทีก็มีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องเกิดขึ้นในกรณีที่เสาเป็นโทษนะไม่ใช่เสาพฤหัสเป็นพินทุบาทดังนั้นเรื่องเหล่านี้จะผ่านไปเรื่องดีๆจะเข้ามาครับ ครับก็โปรดเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไป รหัสดาว78สวัสดีครับ